รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณเคยรู้สึกอย่างนี้บ้างไหมคุณกำลังเจอพายุชีวิตและสงสัยว่าพระเยซูพระองค์หลับอยู่หรือเปล่า ซึ่งพระองค์ก็หลับอยู่จริงๆด้วย ความวุ่นวายเกิดขึ้นรอบตัวพระองค์แต่พระองค์ก็ยังหลับอยู่ได้คุณรู้ไหมทำไมเพราะพระองค์รู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางสุดท้ายพระองค์จะไปถึงอีกฝั่งแน่นอน ขอบคุณที่ร่วมชมรายการของเราวันนี้กับรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน เมื่อวานฉันเริ่มต้นด้วยเรื่องของ การสงบสติอารมณ์ลง ฉันพูดถึงว่าคำคำนี้น่าฟังมากแค่ไหน ใจเย็นๆแค่คำพูดนี้ก็รู้สึกสงบลงแล้วมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบนโลกนี้เต็มไปหมด หลายเรื่องที่ทำให้คนผิดหวังและโมโห แต่วันนี้ฉันมีข่าวดีมาบอก แค่การที่คุณมีบางเรื่องให้ต้องผิดหวังไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอารมณ์เสีย ฉันอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งฉันเพิ่งคิดได้ตอนก่อนจะเริ่มรายการนี้เองแค่เพราะคุณมีอะไรบางเรื่องให้ผิดหวัง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอารมณ์เสีย บางทีนั่นอาจจะเป็นบทเรียนแรกที่เราต้องเรียนรู้ คือฉันรู้จักพ่อแม่บางคนที่คิดว่าตัวเองไม่ใช่พ่อแม่ที่ดีถ้าไม่กังวลเรื่องลูกๆของตัวเอง แต่นั่นไม่จริงเลยการที่คุณจะไม่กังวลเรื่องลูกๆได้ก็เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจทำอารมณ์ของเราอาจจะ ประทุขึ้นหรือเย็นลงก็ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวไปตามนั้น พระเยซูตรัสว่าพระองค์ได้ประทานสันติสุขให้เราแล้ว ในฉบับขยายความในยอห์นบทที่14ข้อ26ถึง27พระองค์ตรัสว่าเลิกปล่อยให้ตัวเองอารมณ์เสียและไม่พอใจดังนั้นฉันคิดว่าก่อนที่ใคร จะมี สันติสุขในระยะยาวอย่างสม่ำเสมอได้นั้น สิ่งแรกที่พวกเขาต้องเรียนรู้คือพวกเขาต้องรับผิดชอบสันติสุขของตัวเอง และเข้าใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรอให้สถานการณ์ทั่วโลกเปลี่ยนไปซะก่อน นี่เป็นเหตุผลที่พระเยซูตรัสว่า ให้ดำเนินชีวิตทีละวัน และอย่าใช้วันนี้กังวลถึงเรื่องของวันพรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้ก็จะมีปัญหามากพออยู่แล้ว คงมีไม่กี่วันที่ผ่านไปได้อย่างราบรื่นเวลาบางอย่างที่เราอยากให้เกิดกลับไม่เกิดขึ้น หรือเกิดบางอย่าง ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ดังนั้นเราจะต้องเข้มแข็งขึ้นวางใจพระเจ้าให้มากขึ้นและตั้งใจว่าเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในโซนของความผิดหวังตลอดเวลา สุภาษิต14ข้อ30จิตใจสงบ ฉันชอบคำนั้นจิตใจสงบ และไม่หวั่นไหว ให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาริษยาและความโกรธเคืองก็คือความขัดแย้งและเสียใจทำให้กระดูกผุดังนั้นตรงนี้กำลังบอกเราว่า ความเครียด ความไม่พอใจและความโกรธที่เราเจอในโลกทุกวันนี้ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในทางลบมากๆหรือจะพูดแบบนี้ก็ไม่น่าผิดว่ายุคนี้มีคนป่วยเยอะมากกว่าที่เคยมีมา มีผู้คนมากขึ้นที่ต้องกินยามากกว่ายุคไหนๆ และฉันเชื่อด้วยว่าความเครียดทั้งหมด ที่เรามีในชีวิตเกิดจากการตัดสินใจของเราเอง ฉันรู้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่มันช่วยไม่ได้จริงๆเอาล่ะอย่างเช่นมาดูเรื่องตารางงานของเรา ถ้าฉันจะถามว่ามีใครบ้างที่มีงานต้องทำหนักเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำไหว พวกคุณส่วนใหญ่หรือหลายคนอาจจะตอบว่าใช่ฉันเอง รู้ไหม คุณเปลี่ยนตารางงานของคุณได้นะฝึกที่จะพูดว่าไม่บ้างก็ได้เราไม่จำเป็นต้องแบกภาระหนักอึ้งจนแทบ ไม่มีเวลาแม้แต่1วินาทีที่จะไปทำอย่างอื่น สุภาษิตบทที่14ข้อ30ฉันขออ่านอีกครั้งเพราะข้อนี้ดีมากจิตใจสงบและไม่หวั่นไหว ให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาริษยาและความโกรธเคืองทำให้กระดูกผุดังนั้นคุณอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่า ทุกๆวันที่คุณอยู่อย่างสงบสุข ก็เหมือนการ ได้รับวิตามินทั้งวันที่ทำให้มีสุขภาพดีและ มีประโยชน์ การรอคอยพระเจ้าแทนที่จะทำอะไรไปตามอารมณ์ ทำให้เรามีกำลังที่จะทำสิ่งที่เราต้องทำเวลาพระเจ้ามอบหมายให้เราทำ เราจะไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเวลาเรากำลังอารมณ์เสียเราต้องสงบสติอารมณ์และรอคอยพระเจ้าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า อิสยาห์40ข้อ31ทุกคนรู้จักข้อนี้ดี เป็นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่เราชอบมาก แล้วมันก็จริงมากๆด้วยแต่เขาทั้งหลายพูดรอคอยพระยาเวห์ รอคอยหมายความว่ายังไงเราพูดไปแล้วเมื่อวานนี้ คือการคาดหวังมองหาและหวังในพระองค์ เห็นไหมการรอคอยไม่ใช่รออยู่เฉยๆแต่เป็นความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณคุณเชื่อคุณวางใจคุณคาดหวังว่าพระเจ้าจะปรากฏได้ทุกเมื่อ จะได้รับกำลังใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีก หมายถึงเข้าใกล้พระเจ้าเหมือนนกอินทรีบินเข้าใกล้พระอาทิตย์เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยอิสยาห์40ข้อ31คุณรู้ไหมบางคนอาจจะเหนื่อยตลอดเวลาเพราะคุณปล่อยให้อารมณ์ครอบงำชีวิตคุณ ฉันรู้ดีเพราะฉันใช้ชีวิตแบบนั้นมานานหลายปีเลยทีเดียว รู้ไหมเราถูกเรียกมาให้เป็นพยานต่อคนในโลกนี้ และการมีชีวิตที่เป็นพยานนั้น ต่างจากการเล่าเรื่องของพระเยซูให้คนอื่นฟัง เป็นการใช้ชีวิตเหมือนกับพระเยซู อย่างที่พระองค์เป็นตอนที่พระองค์ยังอยู่บนโลกนี้ต่อหน้าผู้คน น่าจะเป็นฟรานซิสแห่งแอสซิซีที่พูดไว้ว่า สั่งสอนตลอดเวลา แต่ถ้าจำเป็นก็จงใช้คำพูด พูดง่ายๆก็คือให้ชีวิตของคุณเป็นคำเทศนาให้กับคนรอบข้าง และฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่เราจะทำอย่างนั้นได้ก็คือ การสงบสติอารมณ์ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังอารมณ์เสีย สมมุติว่าคุณได้ยินมาว่าจะมีการเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก ในที่ทำงานของคุณ โดยธรรมชาติแล้วทุกคนจะตกใจ พวกเขาจะรู้สึกกลัว แต่คุณเห็นไหม เราอยู่เหนือธรรมชาติได้ โดยการวางใจในพระเจ้า ว่าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ว่าพระองค์จะรักษางานของเราไว้ หรือถ้าเราต้องตกงาน พระองค์ก็จะให้งานอื่นกับเราที่ดีกว่าเดิม เราไม่ต้องกลัว หรือวิตกกังวล แทนที่จะเป็นอย่างนั้น เราสามารถสงบนิ่ง และวางใจพระเจ้า แล้วถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ ไม่นานหรอกก็จะมีคนถามคุณว่าคุณยังสงบนิ่งแบบนี้อยู่ได้ยังไง ทั้งที่มีแต่คนกลัวว่าจะต้องตกงาน นั่นเป็นโอกาสที่คุณจะบอกได้ว่า แทนที่จะอารมณ์เสีย ฉันตั้งใจว่าฉันจะวางใจในพระเจ้า ฉันเชื่อว่าพระองค์จะดูแลฉัน คุณรู้ไหมเวลาคนถามคุณว่าทำไมคุณถึงแตกต่าง เขาก็กำลังเปิดใจและรับฟังคำตอบ 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 2 อาจารย์เปาโลกำลังสอนทิโมธี นักเทศหนุ่ม ว่าเขาควรดำเนินชีวิตยังไง พวกเขาเชื่อว่าจะได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้าย พวกเขาคาดหวังว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมาได้ทุกเมื่อ ท่านบอกว่าจงประกาศพระวจนะ จงทำอย่างขมักเขม้น หมายถึงจงพร้อมอยู่เสมอ ทั้งในขณะที่คนสนใจและไม่สนใจ ทั้งได้รับการต้อนรับหรือไม่ก็ตาม ในฐานะที่ท่านเป็นคนสอนพระวจนะ ท่านต้องให้คนรู้ว่ามีอะไร ที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเขา ดีมากเลยใช่ไหม หน้าที่ของคุณคือการทำให้คนอื่นเห็น ไม่ใช่บอกคนอื่น มีกี่ครั้งเวลาคุณไปบอกใครสักคนว่าเขาทำผิด และพวกเขาจะซาบซึ้งที่คุณบอกพวกเขา ไม่บ่อยเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่แล้วแบบนั้นมีแต่ทำให้เกิดการโต้เถียงหรือการทะเลาะวิวาท แต่ท่านกำลังบอกว่าถ้าคุณดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง คุณจะทำให้คนอื่นเห็นได้จากวิธีการใช้ชีวิตของคุณ ว่ามีอะไรที่ผิดพลาดในชีวิตพวกเขาบ้าง ดังนั้นถ้าเราอยู่อย่างสงบนิ่งฉันว่านั่นเป็นคำพยานที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง ว่าเราวางใจพระเจ้าคือการอยู่อย่างสงบ ขณะที่ สถานการณ์ของเรามีแนวโน้มว่าเราต้องอารมณ์เสียแน่ๆแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขามีชีวิตที่ดีกว่าได้ด้วยการเป็นแบบอย่างใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้พวกเขาเห็นว่าคุณยังมีความสุขได้ แม้ในเวลาที่ยากลำบาก ทำให้พวกเขาเห็นว่าการเป็นผู้ให้ด้วยใจกว้างเป็นยังไง ทำให้พวกเขาเห็นว่าการอยู่อย่างสงบสุขมีความอดทน มีความยินดีมีสันติสุขและมีเมตตานั้นเป็นอย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องสอนพวกเขาด้วยคำพูดเสมอไปจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้ามีโอกาสที่เราจะพูดแต่เราทุกคนสามารถเทศนาได้ด้วยการใช้ชีวิตอย่างถูกวิธี สงบนิ่งใจเย็นและมั่นคง และทำหน้าที่ของคุณเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าต่อไป คุณรู้ไหมพระเยซูสงบนิ่งขณะที่เจอพายุ อันที่จริงสิ่งที่พระองค์ทำให้ สาวกเชื่อในตัวพระองค์มากขึ้น มาระโกบทที่4ข้อ35เย็นวันนั้นฉันอยากให้คุณฟังตรงนี้ดีๆพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เวลาพระเยซูตรัสว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด พระองค์หมายความว่าสุดท้ายเราจะได้ไปถึงอีกฝั่งแน่นอน เมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย และมีพายุใหญ่ เกิดขึ้นคำแปลฉบับหนึ่งบอกว่าใหญ่เท่าพายุเฮอริเคน คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือ จนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ คุณเคยรู้สึกอย่างนี้บ้างไหมคุณกำลังเจอพายุชีวิตและสงสัยว่าพระเยซูพระองค์หลับอยู่หรือเปล่า ซึ่งพระองค์ก็หลับอยู่จริงๆด้วย ความวุ่นวายเกิดขึ้นรอบตัวพระองค์แต่พระองค์ก็ยังหลับอยู่ได้คุณรู้ไหมทำไมเพราะพระองค์รู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางสุดท้ายพระองค์จะไปถึงอีกฝั่งแน่นอน พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจง สงบเงียบคุณรู้อะไรไหมที่พระองค์สั่งให้พายุสงบลงได้ก็เพราะว่าพระองค์มีความสงบนิ่ง เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องรักษาความสงบภายในและสันติสุขภายในถ้าคุณลองคิดถึงมหาสมุทรซึ่งลึกมาก อาจจะมีพายุที่รุนแรงเลวร้ายมากๆเกิดขึ้นบนพื้นผิวของมหาสมุทรมีคลื่นซัดไปมาลมพัดแรง แต่ลึกลงไป ในน้ำทะเลนั้นทั้งสงบและนิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ และชีวิตของเราก็จะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวเรา ลึกๆข้างในเราก็สามารถสงบนิ่งอยู่ได้ถ้าเราวางใจในพระเจ้า พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบแล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิทพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัวพวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน รู้ไหมความสงบนิ่งของเดฟ หลังจากที่เราแต่งงานกัน ฉันไม่รู้จริงๆว่าความสงบหรือสันติสุขคืออะไรตั้งแต่ฉันจำได้ชีวิตก็มีแต่ความวุ่นวายไม่จบสิ้น ฉันถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศและเขา ติดเหล้ามากเขาจะออกไปเมาแล้วกลับบ้านมาทุบตีแม่ของฉันพูดจาโผงผางตะโกนโวยวายบ้านเรามีแต่ความกลัว มีแต่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน ฉันก็เลยไม่รู้จริงๆว่า ความสงบสุข มันรู้สึกยังไงแน่นอนไม่ต้องพูดถึงระยะยาว ส่วนเดฟกลับสงบและนิ่ง มากจริงๆจากนิสัยที่ฉันเป็นฉันกลับพยายามทำให้เขาอารมณ์เสียอีกต่างหากเพราะถ้าฉันอารมณ์เสียฉันก็อยากให้คนอื่นอารมณ์เสียกับฉันด้วยแต่เขาก็ยังนิ่งอยู่ได้ ช่วงแรกๆฉันไม่พอใจเลยฉันโกรธมากแต่ว่า หลังจากนั้นชีวิตของเขา ก็ทำให้ฉันเห็นว่าตัวฉันเองมีอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างเหมือนข้อพระคัมภีร์ที่ฉันอ่านไปก่อนหน้านี้ว่าชีวิตของเขาเป็นคำพยานกับฉันแล้วฉันก็เริ่มอยากมีความสงบสุขเหมือนอย่างที่เขามีบ้าง พอฉันกระหายความสุขนั้นมากๆเข้า ฉันก็เลยถามพระเจ้าว่า ฉันจะมีสันติสุขแบบนั้นได้ยังไง และพระองค์ก็เริ่มสำแดงให้ฉันเห็นหลายอย่างในชีวิตฉันว่าฉันต้องรับมือกับอะไรต่างๆด้วยวิธีที่ต่างจากเดิม ถ้าฉันอยากมีความสงบสุขแบบนั้นบ้าง เราจะอธิษฐานขอสันติสุขอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเรียนรู้ว่าอะไรมักทำให้เราไม่พอใจ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงหรือเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นให้ตั้งสติล่วงหน้าว่าคุณจะสงบนิ่งไว้ อย่างที่ฉันได้เรียนรู้ว่าเวลาฉันรีบ ถ้าฉันต้องรีบนานๆเข้าฉันจะเริ่มอารมณ์เสีย ดังนั้นนั่นหมายความว่าฉันต้องจัดระเบียบชีวิตไม่ให้ตัวเองต้องรีบร้อนเกินไป ฉันจะต้อง ตัดบางอย่างออกไป หรือฉันต้องเตรียมบางอย่างไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นเพื่อตอนเช้าจะได้ไม่เร่งรีบเกินไปศัตรูจะได้ไม่ฉวยโอกาสเข้ามาทำให้ฉันอารมณ์เสียตั้งแต่ตอนเช้าเพราะปกติแล้วถ้าคุณเริ่มต้นวันใหม่แบบนั้นทั้งวันที่เหลือก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปด้วย เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวว่าตัวเองเริ่มอารมณ์เสีย นั่นเป็นสัญญาณว่าเราต้องใจเย็นลงมารกำลังด้อมๆมองๆอยู่ มันเดินวนเวียนเพื่อจะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ฉันบอกเลยว่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคุณ ความมั่นคงของเดฟทำให้ฉัน มีความต้องการมากขึ้นที่จะมีอย่างที่เขามีบ้าง ซึ่งผู้คนควรได้เห็นคริสเตียนที่สงบนิ่งในท่ามกลางมรสุมชีวิตโอ้โห วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเราทุกคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนที่จะได้เป็นพยานให้คนรอบๆตัวเรา เพราะทุกวันนี้ผู้คนเต็มไปด้วยความกลัวและผิดหวัง นอกจากนั้นยังมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นเยอะไปหมด ฉันหมายถึงมันเหมือนว่า ฉันไม่รู้ว่าเขาจะรับมือยังไงถ้าเขาไม่รู้จักพระคริสต์ เพราะพระองค์คือแหล่งกำลังของเรา ความสงบท่ามกลางพายุทำให้เรามีอำนาจเหนือพายุ อ่านมาระโกบทที่ 4 ข้อ 35 ถึงบทที่ 5 ข้อ 1 ถ้าคุณอ่านบทที่ 5 ข้อ 1 จำได้ไหมข้อ 35 บอกว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด และในบทที่ 5 ข้อ 1 บอกว่าพระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่ง ฉันชอบมาก เริ่มจากตรงนี้เราจะไปถึงอีกฝั่ง แต่โอ้โห ระหว่างทาง มันจะมีระหว่างทางเสมอ ตรงนั้นแหละที่มารพยายามดึงคุณออกไปขโมยความเชื่อของคุณทำให้คุณล้มเลิกความฝันทำให้คุณเชื่อว่าคำอธิษฐานของคุณจะไม่ได้รับคำตอบ แต่ถ้าคุณสงบสติอารมณ์และมั่นคงไว้ คุณติดสนิทกับพระเจ้า และยังคงทำสิ่งที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำ สุดท้ายคุณจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง ฉันรู้จักในพระวจนะของพระเจ้า และก็รู้จักชีวิตส่วนตัวของฉันด้วย สุภาษิต 16 ข้อ 32 กล่าวว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมาก <laughs> และบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ ว้าว คนที่ควบคุมตัวเองได้ คนที่จัดการตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่หมายความว่าคุณไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตคุณ คนแบบนั้นก็ยังดีกว่าคนที่เข้าไปยึดครองเมืองทั้งเมืองได้ด้วยตัวเอง คนที่ควบคุมตัวเองได้นั้นแข็งแกร่งกว่าคนที่สามารถพิชิตเมืองได้ทั้งเมือง ว้าว ดีมากเลยอ่ะ แล้วข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างนึกออกไหมภายนอกคุณอาจจะยิ้มแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าในใจคุณไม่ได้อารมณ์เสียอยู่เราอาจจะบอกทุกคนว่าเราไม่เป็นไร แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าที่บ้านเราไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เราอาจจะแกล้งทำว่าเราเชื่อ แต่คุณรู้ไหมการเสแสร้งไม่เคยทำให้พระเจ้าประทับใจเลยขอให้จำไว้เสมอความจริงเท่านั้นที่จะปลดปล่อยให้คุณเป็นไท 1 เปโตรบทที่3ข้อ3ถึง4กล่าวว่าอย่าประดับตัวแต่ภายนอกอย่างประณีตและพิถีพิถันด้วยการถักผมการสวมใส่เครื่องทองหรือการนุ่งห่มเสื้อผ้า ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นผิดหรือเราไม่ควร ดูแลตัวเองให้ดูดีหรือทำให้ดีที่สุดแต่หมายความว่าอย่าให้นั่นเป็นเรื่องเดียวที่คุณกังวล แต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลายคือด้วยจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่ สงบ ความสงบนิ่ง ข้างในใจคุณ ซึ่งไม่ใช่ความกังวลหรือวิตกกังวล แต่เป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนักในสายพระเนตรพระเจ้า ข้อนี้ดีมากๆเลย คุณรู้ไหมฉันใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ถ้าวันนั้นเป็นวันที่ฉันต้องสระผมจัดทรงผม พอถึงเวลาอาบน้ำแต่งหน้า จัดทรงผม แต่งตัวเตรียมตัวให้พร้อมทั้งหมดใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง คือฉันทำอย่างนั้นทุกวันเพราะฉันอยากดูดีเวลาต้องออกไปข้างนอก แล้วฉันใช้เวลาเตรียมตัวในฝ่ายวิญญาณนานเท่ากันไหมขอบคุณพระเจ้าที่ฉันทำอันที่จริงฉันใช้เวลามากกว่านั้นนิดหน่อยแต่มีกี่คนที่ใช้เวลา1 ชั่วโมงจัดการกับรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีแต่ไม่ยอมใช้เวลาแม้แต่2 นาทีทำให้แน่ใจว่าพวกเขามีหัวใจที่ถูกต้องฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณใช้เวลากับพระเจ้าทุกเช้าก่อนที่คุณจะไปทำอย่างอื่นนั่นเป็นการใช้เวลาที่ฉลาดที่สุดและดีที่สุดที่คุณจะทำได้คุยกับพระองค์นั่งเงียบๆต่อพระพักตร์พระองค์บอกพระองค์ว่าคุณต้องการหรืออยากได้อะไรใช้เวลาศึกษาพระคัมภีร์ดูซีดีคำเทศนาที่ดีๆดูรายการชั้นในทีวีสะสมพระวจนะในใจคุณปลุกกระตุ้นตัวเองขึ้นด้วยการทบทวนสิ่งที่พระเจ้าอยากให้คุณทำใจเย็นๆนิ่งไว้ไม่ต้องวิตกกังวลฉุนเฉียวอย่าเครียดเกินไปผ่อนคลายบ้างฝึกผ่อนคลายจากภายในคุณอาจจะนั่งบนเก้าอี้แล้วก็ทำให้ตัวเองผ่อนคลายฝึกที่จะอยู่สงบนิ่งเพราะสิ่งนี้ทำลายความชั่วร้ายได้ฉันชอบมากมารมันไม่รู้จะทำยังไงกับคุณดีถ้าคุณสงบนิ่งอยู่ได้แม้จะต้องเจอพายุชีวิตทีนี้5 โอกาสที่เป็นการเปิดประตูทำให้อารมณ์เสียว้าวเอาละอย่างแรกตรงนี้คือเวลาที่แผนการของเราไม่สำเร็จจอมวางแผนทั้งหลายจงระวังให้ดีเพราะไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้เสมอจริงๆฉันมองว่าการวางแผนเป็นเรื่องที่ดีแต่เราต้องทูลแผนการนั้นต่อพระเจ้าเสมอมั่นใจว่ามันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และอาจจะอธิษฐานเรื่องนั้นทุกวันพระเจ้าพระองค์รู้ไหมว่าวันนี้ลูกจะวางแผนนี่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 และโน่นแต่ถ้ามันไม่เป็นตามแผนที่วางไว้โปรดช่วยให้ลูกสงบนิ่งและไม่เสียอารมณ์ตั้งใจล่วงหน้าไว้เลยว่าคุณจะใจเย็นๆถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นบ่อยๆด้วย วางแผนและวางไว้กับพระเจ้า สุภาษิต16 ข้อ 9 บอกว่าใจของมนุษย์กะแผนงานทางของเขาแต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา โอกาสประการที่2คือเวลาคนอื่นทำไม่ถูกต้อง <laughs> คุณเคยหงุดหงิดบ้างไหมเวลาคุณเห็นคนที่คุณรักทำอะไร ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาทำสิ่งที่ไม่ฉลาดเลยเขาเลือกตัดสินใจแย่ๆที่คุณรู้ว่ามันจะสร้างปัญหาให้ชีวิตพวกเขาแน่แต่พวกเขาก็ไม่ยอมฟังเลย แต่ว่า สุดท้ายเราต้องเรียนรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางของตัวเองเมื่อถึงวัยของเขา และบางครั้งทางเดียวที่คนเราจะเรียนรู้ได้ก็คือลงมือทำและรับผลของสิ่งที่พวกเขาทำ มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะไปรู้สึกอะไรกับการตัดสินใจแย่ๆของคนอื่น โอกาสของประตูบานที่3เวลาเรารอคอยคำขอบคุณและรางวัลตอบแทนเวลาเราทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ผลที่ได้กลับมากลับไม่ถูกต้องสำหรับเรา ฉันมองว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากแค่ไหนที่คุณยังเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าความถูกต้องจะไม่เกิดกับคุณเวลาคุณทำดีกับคนอื่นแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณ คุณบอกว่าฉันหว่านแต่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลเลย ฉันอยากได้ผลเร็วกว่านี้ ฉันอธิษฐานแต่พระเจ้ายังไม่ตอบ ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อย่างนั้น เราต้องรอค่ะพระเจ้าตรัสว่าเราจะได้รับพระสัญญาของพระเจ้าโดยความเชื่อและความอดทนไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่ด้วยความเชื่อและความอดทน ฉันเล่าบ่อยๆเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่มาหน้าธรรมาสน์ ตอนท้ายของการประชุมที่ฉันจะอธิษฐานเผื่อเธอยืนเอามือเท้าสะเอวและบอกว่าฉันต้องการเงินคืนฉันคิดในใจนี่คุณพูดถึงอะไรเนี่ยฉันถามไปว่าหมายความว่ายังไงคุณต้องการเงินคืน เธอบอกว่าฉันฟังคุณสอน แล้วก็ทำตามที่คุณสอนมา2 อาทิตย์แล้ว ถวายทรัพย์ฉันก็ถวายไปแล้วไม่เห็นมีอะไรในชีวิตเปลี่ยนแปลงเลย บอกตามตรงสิ่งเดียวที่ทำได้คือพยายามกลั้นหัวเราะซึ่งไม่ใช่ว่าเหตุการณ์ของผู้หญิงคนนี้ตลกแต่ฉันคิดว่า นี่คือคนที่ไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเลยพวกเขาคิดว่าจากความผิดพลาดที่เคยทำมาทั้งชีวิต ถ้าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องหนึ่งครั้งนั่นจะช่วยแก้ไขทุกอย่างได้ ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยให้เวลาพระเจ้าเท่าๆกับที่เราปล่อยให้มารซาตานมาทำร้ายเราได้ไหมอย่างน้อยก็ให้เวลาพระเจ้าเท่าๆกันให้พระองค์ช่วยแก้ไข จริงอยู่พระเจ้าสามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดของเราได้อย่างอัศจรรย์และเหนือธรรมชาติแต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นพระองค์จะนำให้เราผ่านเหตุการณ์ทั้งหลาย และสอนเราพระองค์จะช่วยปลดปล่อยเราแต่พระองค์จะทำทีละนิดทีละนิด ประตูบานที่ 5 คือเวลาเราเหนื่อย หรือสุขภาพไม่ดี ฉันจะบอกว่าถ้าศัตรูอยากจะจู่โจมฉัน หนึ่งในนั้นที่ฉันต้องระวังมากๆก็คือเวลาฉันเหนื่อยมากๆฉันอยากถามคุณว่าคุณจะหงุดหงิดงุ่นง่านเวลาคุณรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกแย่หรือเปล่า ทำไมเราถึงคิดว่าเรามีสิทธิ์ทำไม่ดีกับคนอื่นเพราะเรากำลังรู้สึกแย่ บางครั้งมันเป็นเรื่องของมุมมองของเรา ศัตรูจะมองหาทุกๆโอกาสเล็กๆที่ประตูนั้นแง้มออกที่มันจะทำให้คุณอารมณ์เสียได้แต่คำแนะนำของฉันวันนี้ก็คือสงบสติลงก่อน แล้วมีกำลังใจขึ้น